คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมไปที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับท่านเองได้เดินทางมาเปิดงานประจำปีนะครับ สู่ขวัญข้าวของดีของอำเภอเชียงกลาง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการส่งเสริมฟื้นฟูวัฒนธรรมและก็ประเพณีที่เกี่ยวกับการผลิตข้าวของเกษตรกรของอำเภอเชียงกลาง ตลอดจนรณรงค์สร้างจิตสำนึกนะครับในการลดการใช้สารเคมีในนาข้าวส่งเสริมการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวใช้ในครัวเรือนและก็เพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมนะครับประเพณีของท้องถิ่นและชนเผ่าต่างๆด้วย รวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่และส่งเสริมการพัฒนาการผลิตภาคทางการเกษตรตลอดจนนะครับการต่อยอดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมครับ
สำหรับกิจกรรมภายในงานนั้นนะครับก็คือมีการขบวนแห่สู่ขวัญข้าวนะฮะการสู่ขวัญข้าวการถ่ายทอดความรู้เรื่องข้าววัฒนธรรมการปลูกข้าวนะครับการประกวดพันธุ์ข้าวการประกวดธิดาสู่ขวัญข้าวครับการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งการประกวดรำวงย้อนยุคและกิจกรรมแสดงแสงสีเสียงอีกมากมายทีเดียวครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็น